สวัสดีครับกัลยาณมิตรศิษย์พระจีนนะครับ เรามาศาลเจ้าที่สองนะเป็นศาลเจ้ากิวหองเกียงนะฮะเป็นศาลเจ้ากิวหองเกียงท้ายตลาด ซึ่งคลิปแรกเนี่ยเป็น หัวตลาดนะครับ ก็ในเมืองจางผูนะฮะก็จะมีศาลในตลาดในตัวเมืองของจางผูเนี่ยจะมีศาลเจ้ากิวหอง เกียงหัวตลาดแล้วก็ท้ายตลาดนะครับ ซึ่ง สไตล์ของการไหว้การจัดงานเนี่ยก็เป็นการจัดงานแบบไช่ตึงนะฮะ กรรมการแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนก็จะรับประทานอาหารเจนะฮะ ซึ่ง ท้ายตลาดเนี่ยจะมีความสำคัญและเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับแทนไปใน หน้าพระได้เลยฮะเข้ามาได้เลยฮะ หน้าพระนี่จะเป็นปรำพิธีบูชาองค์กิวหองเอียนะครับกิวหองเอียพระหน้าเด็กที่อยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็จะมีองค์หงอซือกงนะฮะองค์หงอซือกงก็คือองค์หน้าดำข้างๆนะครับ แล้วก็มีองค์เปาบุญจิ้น นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยมีความพิเศษนะครับ ซึ่งเหมือนกับทางปากใต้บ้านเราก็คือข้างหลังเนี่ยจะเป็น ห้องกลางผ้าม่านนะครับ ไว้สำหรับบูชาองค์ กิวของไตเตแล้วก็องค์เต้าบอเทียนจุนนะครับ ซึ่งคนทั่วไปนะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปก็ จะต้องเป็นคนของศาลเจ้า ซึ่งวันนี้ตัวผม ตัวแทน คนไทยนะครับ ก็ได้สิทธิพิเศษได้เข้าไปสักการะองค์กิวของไตเตข้างในห้อง หลังภายหลังข้างหลังผ้าม่านนี้นะครับ ก็ขอพรนะให้กัลยาณมิตรศิษย์พระจีนทุกท่านนะฮะ มีความ สุขสมหวังปรารถนานะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการ องค์พระบารมีของกิวของไตเตคุ้มครองให้มีความเจริญรุ่งเรืองขอบคุณครับ